กว่า สอง สัปดาห์แล้วค่ะหลังการปิดบ่อขยะทุ่งท่าลาดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกว่า ยี่สิบ แห่งก็ยังหาที่ทิ้งขยะไม่ได้ทำให้มีการลักลอบนำขยะมาทิ้งตามชุมชนริมถนนหลายสายก็สร้างความกังวลว่าถ้าจังหวัดยังไม่มีทางออกที่ชัดเจนอาจจะทำให้เกิดขยะล้นเมือง ขยะจำนวนมากล้นออกมานอกถังขยะค่ะบางส่วนกองกันอยู่ตามพื้นเกลื่อนถนนในเขตรอยต่อระหว่างอบต.ร่อนพิบูลและเทศบาลตำบลร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช มีการตั้งข้อสังเกตว่าปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นหลังจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นงดจัดเก็บขยะตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาทำให้ชาวบ้านในพื้นที่นำขยะจากบ้านเรือนมากองทิ้งไว้กลายเป็นปัญหาขยะตกค้างขยะสะสมเริ่มส่งกลิ่นเหม็นผู้อำนวยการกองคลังอบต.ร่อนพิบูลยอมรับว่าพบขยะถูกลักลอบนำมาทิ้งเพิ่มมากขึ้นที่ผ่านมาอบต.พยายามจะหาทางออกด้วยการประสานกับบ่อขยะของเอกชนและอปท.ที่มีบ่อขยะเป็นของตัวเองเพื่อขอนำขยะไปทิ้งชั่วคราวแต่ก็ถูกปฏิเสธค่ะ
ก็ก็มีครับผมเพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่คนที่ว่าบ้านเขา ไม่มีพื้นที่ในการกำจัด เขาจะใส่ถุงดำแล้วก็เอาไปทิ้งในเขตเทศบาล ซึ่งติดกับพื้นที่เรา เทศบาลก็จะก็ติดต่อเรามาบ้างว่า มีขยะเยอะนะขยะจากชาวบ้านของของเขตอบต.ร่อนพิบูลไปทิ้งในเขตเทศบาล ก็ก็ก็มีมาอยู่นิดนึง
เช่นเดียวกับตำบลโพเสด็จนะครับเจอขยะตกค้างในชุมชนอยู่เยอะครับ ซึ่งที่นี่นะครับทางนายกเทศมนตรีตำบลโพเสด็จแก้ปัญหาด้วยการสละที่ดินของตัวเองบางส่วนครับให้รถขยะเทศบาลไปจัดเก็บแล้วก็นำมาฝังกลบนะครับเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนส่วนที่บ่อขยะเทศบาลเมืองปากพนังครับเจอรถขยะจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวนสิบห้าแห่งนะครับที่ขอนำขยะมาทิ้งหมุนเวียนเข้าออกต่อเนื่องครับทำให้ปริมาณขยะในบ่อเทศบาลเมืองปากพนังเพิ่มขึ้นวันละแปดสิบตันนะครับจากเดิมมีเพียงสามสิบตันต่อวันเท่านั้น นายกเทศมนตรีเมืองปากพนังครับบอกว่าเดิมบ่อขยะของเทศบาลมีอปท.ใช้บริการอยู่แล้วสิบสองแห่งครับแต่พอบ่อขยะที่ทุ่งท่าลาดประกาศปิดเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมมีอปท.สิบห้าแห่งนะครับมาขอใช้พื้นที่ในการทิ้งขยะทำให้ขยะเพิ่มขึ้น แนวทางในอนาคตถ้ามีปริมาณขยะล้นบ่อเทศบาลได้หารือไปยังจังหวัดแล้วครับเบื้องต้นต้องจัดหาเอกชนเข้ามาจัดการขยะของเทศบาลครับ
ปัญหาเหล่านี้นะครับทางเทศบาลไม่สามารถตัดสินใจเพียงลำพังได้ก็ต้องเอ่อคุยกับพี่น้องประชาชนทั้งอำเภอเพื่อให้พี่น้องประชาชน ทราบปัญหาของพื้นที่นะครับว่าถ้าจะให้เอกชนมาร่วมทุนเนี่ยทางเทศบาลก็ต้องมีวิธีการในการดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาทั้งระบบ
ปัญหาขยะของอปท.กว่า ยี่สิบ แห่งยังหาที่ทิ้งขยะไม่ได้ มีขยะตกค้างเป็นจำนวนมาก ทำให้หลายฝ่ายกังวลว่าถ้าจังหวัดนครศรีธรรมราชยังไม่มีแนวทางแก้ไขปัญหาขยะที่ชัดเจน อาจทำให้จังหวัดและท้องถิ่นต่างๆ เผชิญกับปัญหาขยะล้นเมืองต่อไป